สวัสดีพี่น้องปองปายครับ สุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซายลี่ ซาแนลอีกแล้วครับผมห่างกันไปโดนเติบ บ่มีเวลาคาแต่ยาก มื้อนี้กะ ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำหอยแครง ยั่วๆเอาเด้อ กินคือเก่าล่ะ แซ่บแซ่บ ข้าวแลง มื้อนี้อยู่หลายคน นัวบักคัก เห็นบ่บักหอยแครงสดหน่วยใหญ่ๆ มาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลง ตำบักหุ่งรอบดึก เตรียมตัวโลดมื้ออื่นเช้าตื่นมาขี้ ถาดใหญ่ๆเด้ สดน้ำปลาแดก นัวบักคัก โอ้ย ไปสิเบิด โอ้ย ฮ้อนคัก ใส่หมูยอพร้อมพี่น้อง โอ้ คันแท้ หมูทอดก็มีเลย สดอีหลีของหอยแครง ซื้อมาแต่บิ๊กซีมื้อนี้ บ่มีหน่วยนำพ่อหน่วย คุณภาพเยอะสุดยอด ต้องกินสดน้ำปลาแดก ข้าแต่อยากเวียกอยากงาน บ่มีเวลาถ่ายเลยพี่น้อง
ใช่ใช่เราก็คล้ายเลย
แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สดมาจากบ้าน แกงเอง แซ่บ หอมผักอีตู่ สุดจัดประหลัดบอกครับ แซ่บอีหลี ร้านตำบักหุ่งนี่บ่ได้เงินข่อยดอก อยากยังได้ข่อยก็ตำเอาเลย แซ่บก็ไปซื้อเขากินอีกว่ะ สิบ่แซ่บสติแซ่บบักผงชูรสเทื่อละซ้อน ผงนัวเขาว่าใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะ อยากแซ่บหลายก็ใส่หลาย อิ่มแล้วพี่น้อง พอกันซ้ำนี่ละคลิปนี้
ก็ไปเปิดร้านตำบักหุ่งด้วย
เอาไว้พอกันคลิปหน้า ซึ่งในกาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อ บ๊ายบายครับ